พอดีเลย ไฟเลี้ยวพอดี เอาอันนี้หนึ่งกับอันนี้หนึ่ง
อย่างละไม้เนาะ
ค่ะ
ร้านน้องฟ้าใสข้าวมันไก่นะคะ
อุ๊ย ผลไม้ ผลไม้
อันนี้เป็นทุเรียนจากสุราษฎร์ธานี
ขายปิ้งไก่ ข้าวเหนียว ส้มตำค่ะ
ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
ขายบ่าย 3 ถึง 3 ทุ่มค่ะ
โอ้ บ่าย 3 ถึง 3 ทุ่มเลย